ตัดแล้วนะ นี่ นี่ นี่
ไม่อยากพลาดคลิปสนุกๆ กดติดตามปุ่มนี้เลยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งตรงนี้ด้วยนะครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
พี่วิกนะคะ
น้าโอนะครับ
วันนี้เราก็จะมาทำวุ้นโค้กกัน วุ้นรสโค้กค่ะ แล้วก็เป็นวุ้นรูปโค้กด้วย
อี
นี่ก็เห็นเขาทำกันหลายคนแล้วนี่เราก็เลยจะทำบ้างนะคะ
เป็นของใหม่ล่าสุดสำหรับชีวิตเราอีกแล้วนะครับ
มันเจ๋งมากเลยอะเห็นแบบที่เขาเล่นมายากลแล้วแบบถือแล้วก็หมุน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 อะไรอย่างเงี้ยเออเคยเห็นแบบคลิปต่างชาติอะไรเงี้ยค่ะเขาเอามาหมุนหมุนหมุนก็เฮ้ยตอนแรกก็งงว่ามันหมุนได้ยังไงทั้งที่โค้กเป็นแบบนี้อ้าวความจริงไม่ใช่เป็นวุ้นนี่เองนี่วันนี้เราก็เลยจะมาทำวุ้นโค้กวิธีทำ
อ๋อ
มีโค้กกับผงวุ้นสองอย่างนะคะผงวุ้นนี่ก็หาได้ตามร้านขายของชำทั่วไป อุปกรณ์ก็จะมีคัตเตอร์ กับสกอตเทป
ก่อนไหมครับ
ใช่ค่ะแกะสลักเพื่อที่ว่าเดี๋ยวเราจะไว้แปะวุ้นตอนที่เสร็จเรียบร้อยแล้วงั้นก็แกะเรียบร้อยแล้วนะคะเราจะเก็บเก็บไอ้นี่ไว้กับเก็บฝาไว้นะคะ
อันนี้ก็ไปเก็บทำความสะอาดแล้วเก็บไว้ก่อนนะครับล้างกาวก่อน
ใช่ค่ะเพราะเดี๋ยวต้องเอามาแปะ
ครับผม
จากนั้นนะคะเราก็จะแกะ แล้วก็เทเข้าไปในกระมัง แต่อันนี้ต้องเติมน้ำนิดหน่อยนะคะหรือถ้าอย่างพี่วิกเนี่ยมีโค้กอีกขวดหนึ่งก็จะเติมโค้กอีกขวดหนึ่งนิดหน่อย
เติมไปอีกนิดนึงมันจะได้เต็ม
เต็มพอดีกับฝาขวดเพราะว่าปกติแล้วมันจะมันจะไม่เต็มเนาะแต่เราต้องการรูปร่างที่สมบูรณ์ก็คือต้องทำให้เต็มก็คือจะอยู่ตรงบนนี้เนาะใส่ผงวุ้นลงไป
หนึ่งซองมี
หนึ่งซองมียี่สิบห้ากรัมค่ะเราจะใส่ประมาณครึ่งซองใส่ไปประมาณนึงอะไรอย่างนี้แค่นี้นะคะคนให้มันเข้ากันแล้วก็เอาไปต้มแล้วก็เสร็จแล้ว
ยี่สิบห้ากรัม ใช่แล้ว
เวลาที่เราตั้งไว้นะคะก็พยายามคนตลอดเวลาเนาะพี่วิอยากให้คนบ่อยๆเพราะว่าไม่งั้นนะคะผงวุ้นมันจะนอนก้นแล้วมันก็จะติดเป็นก้อนๆเหมือนเวลาเราต้มโจ๊กหรืออะไรอย่างเงี้ยที่แบบเราต้องอาศัยการคนนิดนึงพอมันเริ่มเดือดก็ได้แล้วค่ะรอนิดนึงต้องใจเย็นๆอึดใจเดียวนะคะระหว่างนี้เราก็จะมาเจาะขวดกันเพื่อที่ว่าตอนที่เราเอาเอา
ตอนนั้นเนี่ยเริ่มเย็นแล้วเราก็จะกรอกกลับมาที่ขวด
จะใช่ค่ะแล้วเราก็ต้องกรีดทิ้งไว้เพื่อที่ว่าเวลาเราแกะพิมพ์ออกมามันจะได้ง่ายขึ้นเนาะกรีด
นะครับ
อันนี้ต้องให้ผู้ปกครองช่วยนะคะ ขออีกอันหนึ่งนะคะ
ครับ ต้องระวัดระวังใช้ของมีคม ประมาณนี้นะครับให้รูปทรงยังอยู่ดี เมื่อกรีดขวดเสร็จแล้วนะครับเราก็จะเอาสกอตเทปแปะไว้เพื่อไม่ให้น้ำมันไหลออกมา
ไรเลยเหรอคะ แล้วก็จะปิดแผลมันไว้ พอแปะแผลเสร็จแล้วนะคะพี่ก็จะพันรอบๆไว้นะคะ เพื่อความหนาแน่น นี่นะคะ นี่ก็เป็นขวดที่พี่วิกพันเรียบร้อยแล้ว หน้าตาก็จะเป็นอย่างนี้ คล้ายๆมัมมี่นิดนึงนะคะนี่ พอวุ้นนะคะ ตัววุ้นมันเริ่มเริ่มเย็นลงเนาะ เพราะเมื่อกี้เราไปต้มมาในจุดเดือดนะคะ มันก็จะค่อนข้างเหลวเลยเนาะ ตอนนี้มันเริ่มเย็นตัวลง มันก็เริ่มมีความข้นนะคะ น้องๆจะสังเกตเนาะ เราต้องตักยังไงเอ่ย ตักนี้เนาะ
ครับผม
พอกรอกเต็มขวดเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ปิดฝาแล้วก็เอาไปเข้าตู้เย็นกันเลย และเดี๋ยวสักพักหนึ่งเดี๋ยวเราค่อยมาดูปฏิกิริยาว่ามันจะเป็นขวดโค้กตามที่เราคิดไว้หรือเปล่า และแล้วนะคะก็ถึงเวลาที่รอคอยมานานแสนนานนะคะ ผ่านไป สามสิบแปด วัน เวลาผ่านไปไวเหมือนโกหกขี้โม้นะคะ ความจริงไม่ถึงนะคะ แต่ก็ทิ้งไว้หลายวัน
แช่ตู้เย็นค้างไว้ ไปที่นู่นนู่น
พอดี ใช่ ไปเชียงรายกลับมาเชียงใหม่เลยนะคะกำลังจะกลับไปเชียงรายอีกรอบก็ยังไม่ได้แกะวุ้นโค้กนะ
ตรงวุ้นโค้กทำยากขนาดนั้นเลยเหรอครับ
ความจริงมันแช่ไว้ครึ่งชั่วโมงก็ได้แล้วค่ะแต่พอดีวันนั้นเราเราแช่ถึงเราก็ออกไปหาข้าวกิน
อ๋อ
พอหาข้าวกินกลับมาก็ก็ทำอย่างอื่นนี่ก็ลืมไปเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ยาวเลย
ถึงเวลาแล้วแล้วค่ะ
เดี๋ยวเอาเอาคัตเตอร์มาให้นะครับ
ก่อนที่มันจะหมดอายุขัยของมันนะคะ แต่ความจริงวุ้นเป็นอย่างหนึ่งที่สามารถเก็บไว้ได้นานเหมือนกันนะ นี่นะคะ หน้าตาก็จะเป็นอย่างนี้ อันนี้เย็นแล้วนะคะ เดี๋ยวพี่วิกับน้าโอก็จะมาเฉาะนะคะ
เดี๋ยวขอเลาะสกอตเทปให้ดีกว่านะครับ
เลาะ สกอตเทปออกก่อนนะคะ
มีน้ำซึมซึม
น้ำไม่สบายอะค่ะ
น้ำมีปัญหาชีวิตไหม
นี่นะคะ พอน้องโอแกะออกมาในเกือบจะหมดละยังเหลืออีกนิดหน่อยก็จะได้ประมาณนี้
แกะเทปที่พันไว้ออกแล้วก็เดี๋ยวจะเลาะเลาะขวดออกด้วยนะครับ
ใช่
ตามรอยที่เรากรีดไว้ตั้งแต่แรก
ให้ให้พี่วิกทำไหมคะ
เดี๋ยวขอสักแผลก่อนได้ไหมครับ พี่คิดว่าจะเบามือกว่าใช่ไหมครับ
ใช่
เฮ้ย
พี่คิดว่าแบบน้องโอจะแข็งแรงกว่าอย่างเงี้ยนะคะ แต่บางทีน้องโอจะทำอาจจะทำรุนแรงทำให้โค้กของเราเสียรูปทรงหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ
ก็เลยแบบให้พี่ทำไหมอะไรอย่างงี้
นิดเดียวนิดเดียวขอทำสักแผลเลยครับเป็นความภูมิใจของวงตระกูล
ได้ค่ะ
ที่ได้กรีดวุ้นโค้ก
ขนาดนั้นเลยทีเดียวเชียว ร้อนสักที พอแกะวุ้นเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะเอาฉลากมาแปะไว้ นี่นะคะ พอติดฉลากเสร็จแล้วพี่ก็จะติดฝาด้วย นี่ กลายเป็นวุ้นโค้กอย่างนี้เลยเหมือนไหมเหมือนไหมเหมือนขวดโค้กไหม และนี่นะคะ ก็คือวุ้นโค้กเสร็จเรียบร้อยแล้วสวยงามสมบูรณ์แบบมากๆเลยตอนแรกคิดอยู่นะกังวลใจหลายรอบมากๆเลยตอนที่อะไรนะใส่ผงวุ้นลงไปอ่ะพี่วิกไม่แน่ใจว่าตัวเองใส่พอดีไหมเหลวไหมที่เคยบอกข้างต้นว่าเฮ้ยเราไม่รู้จริงๆว่ามันมีหลายสูตรมากๆอะไรเงี้ย แต่นี่ก็คือผลความสำเร็จของเรานะคะ เราก็ได้ขวดโค้กที่ดึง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 เหมือนชาวบ้านเขาแล้วเรียบร้อยนี่ดูสิดูสิ ให้ดูใกล้ๆ
หั่นให้กินหน่อย
ไม่ ดูสิ มีความภูมิใจอย่างสุดซึ้ง
มาหั่นกันมา
และก็ถึงเวลาที่รอคอยนะคะ ถึงเวลาที่ต้องชำแหละโค้กแล้ว ให้ดูว่าเฮ้ยนี่คือวุ้นจริงๆแง่ มาแล้วนะ นี่ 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 และถือว่าสำเร็จรุ่ร่วงไปได้ด้วยดีนะคะสำหรับภารกิจทำวุ้นโค้กของพี่วิกกับน้าโอนะคะนี่สวยงามตามท้องเรื่องได้อยู่ได้อยู่แหม นี่งั้นเดี๋ยวพี่วิกกับน้าโอขอตัวไปกินวุ้นโค้กก่อนนะคะ วันนี้ต้องลาน้องๆไปแล้วเท่านี้ถ้าใครว่างนะคะ ใครเคยทำไม่เคยทำหรืออยากทำยังไงก็มาคอมเมนต์ข้างใต้ได้เลย หรืออยากให้พี่วิกทำอะไรแบบไหนก็คอมเมนต์บอกได้เหมือนกันนะคะ ไว้คุยกันในคอมเมนต์นะ วันนี้ไปแล้วนะ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะคะ บ๊ายบาย